การใช้โปรแกรม XD นะครับ ในหน้านี้นะครับ เมื่อเราโหลดโปรแกรมมาแล้ว โปรแกรมเป็นโปรแกรมโหลดฟรีนะครับ กับเสียตังค์ใช้ฟรีก็ได้ครับ ถ้าเรายังไม่มีทุนทรัพย์มากพอ ในหน้าแรกนะครับ จะเป็นหน้าสำหรับการเลือกว่าเราจะ design บนบนเขาเรียกอะไรกระดาษแบบไหน อย่างแรกคือกระดาษแบบใช้ออกแบบแบบโทรศัพท์นะครับ ในแบบสองออกแบบเว็บ อันที่สามแบบออกแบบ Instagram แล้วก็อันที่สี่ custom เองครับ สำหรับตัวผมผมจะเลือกแบบง่ายที่สุดก็คืออันนี้นะฮะ แบบมือถือ เลือกเป็น iPhone ของหน้าจอ X กับ เอ็กซ์ เอส นะครับ เข้ามาหน้านี้นะครับ เป็นหน้าที่เริ่ม design นะครับ มาที่หัวข้อตรงนี้นะครับ ในหน้าแรก อันนี้หน้า Home เมื่อกี้ อันนี้คือหน้า design ต่อมาคือหน้า prototype เอาไว้ทำ Animation แล้วก็หน้านี้คือเอาไว้หน้าไว้แชร์นะครับ มาเริ่มที่หัวข้อแรกนะครับ คือหน้าของการ design การ design ก็คือการออกแบบด้วยด้วยเครื่องมือเหล่านี้ครับ คล้ายๆ Photoshop คล้ายๆ เอ ไอ ด้วย อันนี้ก็จะวาดรูปสี่เหลี่ยม อันนี้วาดรูปวงกลม อันนี้สามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็อันนี้แบบเส้น แล้วก็แบบใช้เมาส์ปากกาลากเป็นเส้น แล้วก็ตัวหนังสือ อันนี้เพิ่ม artboard ครับ ส่วนอันนี้คือการซูม ซูมเข้าซูมออก ในหน้าต่างนี้อย่างที่เราเห็นก็คือเมื่อกี้เรากดเลือกหน้ากระดาษมาแล้วหน้าอันนี้คือหน้ากระดาษของเรานะครับ เป็น artboard ที่หนึ่ง อันนี้เครื่องมืออันนี้ก็คือเอาไว้สำหรับปรับกึ่งกลาง กึ่งกลาง บนปรับชิดบน ปรับชิดล่าง แล้วก็อันนี้คือระยะห่าง ส่วนนี้คือชิดชิดซ้าย อันนี้กึ่งกลาง อันนี้ชิดขวา อันนี้ก็ปรับระยะห่างแบบแนวนอน โอเค ถ้าเกิดใครยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อย่างแรกเราเลือกไอคอนนี้มาเพื่อวาดรูปสี่เหลี่ยม ในการออกแบบ art ใน artwork เขาไม่จำเป็นจะต้องออกแบบลงไปในนี้เลยในตอนแรกนะครับ สามารถออกแบบข้างๆก่อนก็ได้ แล้วก็ตรงจุดสี่จุดตรงนี้สามารถปรับความโค้งมนได้นะครับ ผมจะปรับโค้งมนอย่างนี้ฮะ สำหรับการ Copy ครับ เครื่องมือนี้สำคัญครับ Selection Tool เวลาเราจะทำอะไร แนะนำให้กลับมาที่เครื่องมือแรกก่อนนะครับ คือ Selection เวลาสามารถ Ctrl C Ctrl V ก็ได้นะครับ อ้าว ไปไหน Ctrl C ถ้า Ctrl C Ctrl V เอ้ย Ctrl C Ctrl V ไม่ได้ก็ลองเป็น Alternate นะครับ ผมใช้ Alternate ถนัดกว่า Ctrl D ไม่ได้ มาทำอย่างนี้ได้นะครับ ทำอย่างเงี้ย ก็กดเนี่ยฮะ repeat เนี่ยฮะ ทำเงี้ย เครื่องมือนี้เอาไว้แบบว่า เพิ่มจำนวนในกลุ่มนั้นนะฮะ ลองลบไปก่อนก็ได้ฮะ ผมจะลองสร้างขึ้นมา สมมุติผมจะใช้เครื่องมือนี้ ก็ลองลากนี่ ตารางแนวตั้งกับแนวนอนมันจะเท่ากันนะฮะ เอาไว้ทำแบบ ออกแบบกลุ่มก้อนของ อ่า รูปภาพที่ต้อง แล้วก็อัลบั้มเพลงอย่างเงี้ยที่มันเป็น แต่นี่ผมจะไม่ได้ใช้ครับ แต่นี่แค่จะบอกว่าเครื่องมือนี้มันมีประโยชน์ในด้านนี้ โอเค ลบไป แล้วก็กด delete ปกติเลยนะครับ สมมติผมพิมพ์ text iPhone สามารถ อันนี้เมื่อคลุมดำแล้วเรามาตั้งตรงนี้ได้ครับ ว่าจะเอาตระกูลข้อความเป็นแบบไหนนะครับ ก็ง่ายเลย ตัวนี้เพิ่มขนาด อันนี้ปรับแบบปกติแบบเอียงแบบดำแล้วก็ดำเอียงนะฮะ แบบหนา อันนี้ปรับข้อความแบบชิดซ้ายกึ่งกลางชิดขวาฮะ ก็จะมีเครื่องมือมากมายในตรงนี้ส่วนอันนี้ทำสีนะครับ สมมติเราอยากเปลี่ยนเป็นสีแดง ก็กดอันนี้ สีแดง มันจะไล่สีได้ด้วยนะครับ ย่อขยายสามารถกด Shift แล้วก็ Alternate ดึงเพื่อขยายมาได้นะครับ ในส่วนนี้ผมอยากจะลองทำข้อความหลายๆสีนะฮะในหนึ่ง text ในหนึ่งข้อความเนี่ยทำให้มันมีหลายๆสีทำยังไงนะครับ ถ้าเรามา ตรง option นี้มันก็จะทำไม่ได้นะครับ วิธีการแก้ ทำให้ตัวอักษรมีหลายๆสีทำดังนี้นะครับ กด อย่างแรกคลิก คลิกซ้ายเอ้คลิกขวานะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ path แล้วก็ cover path นะครับ จากนั้นกลับไปที่เดิมนะครับ มันจะมี solid เราก็ลองเลือกเป็น linear จะเอา นี้เป็นแนวนี้ นี้เป็นแนวนี้นะ ทีนี้เราสามารถเลือกสีได้ครับ กดตรงนี้เพื่อเลือกสี อันแรกเราจะเอาเป็นสี สีเขียว เขียวแบบเข้มเลยอะ ใน ฝั่งนี้ จะเอาเป็น สีอะไรดีอะสีฟ้าไหม น้ำเงินน้ำเงินนะ ก็จะได้สีเป็นแบบนี้นะครับ วิธีเพิ่มก็คือกดเนี่ยคลิกมันก็จะเพิ่มเพิ่ม แล้วก็จัดแต่งสีว่าเราจะเอาสีแบบไหนนะ เพิ่มสี ส่วน การไล่ แนวสีนี่ก็แล้วแต่เราจะลากกราเดียนนะครับ ส่วน อันนี้เพิ่ม artboard อันนี้ซูม ส่วนอันข้างล่างนี้ก็คือคำสั่ง คำสั่งลัดนะครับ จะเรียกคำสั่งลัดไหมเขาเรียก asset นะครับ asset ในที่นี้เอาไว้ เก็บสี เก็บฟอนต์ แล้วก็ เก็บ component component ในที่นี้ก็คือการสร้างพวก กรอบรูป แล้วก็มีข้อความอยู่ข้างในอะไรเงี้ย อย่างเช่นผมสร้าง component สี สีแดงไว้ อ่ะ เวลาผม ผมจะเก็บ ผมก็เก็บไว้ใน กดเนี่ยครับ กดบวกเนี่ย กดบวกทีนึงก็จะได้ component อันนี้มาละ ประโยชน์ของมันก็คือสมมุติว่า ในการออกแบบเนี่ยเราจะมี ข้อความหรือกรอบ หรืออะไรซ้ำๆเนี่ยครับ เราใช้ตัวนี้ได้ฮะอย่างเช่นผมจะ สร้างนี้ ลากมาเลย ปึ๊บ ขออภัยนะครับ สมมุติเรา mark component นี้ไว้แล้วใช่ไหมครับ สมมุติเวลาเอามาใช้แล้วก็กดลากมาวางเลยครับ แล้วเวลาเราแก้ไขอันที่หนึ่ง อันที่สองจะมีผลด้วย เช่นผมจะเปลี่ยนสี แก้ไข component นะครับ สมมุติเราสร้างอันนี้ขึ้นมาเนี่ย อันนี้จะเป็นตัวหลัก ส่วนนี้คือตัวรองนะครับ เวลาแก้ไขสีหรืออะไรให้มาที่ component ที่มีจุดตรงนี้ครับ ตัวหลัก แล้วเราก็ถึงจะเปลี่ยนสีถึงมันจะเป็นตามกันหมดนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ การแก้ component ส่วนอันนี้นะครับ สมมุติเราพิมพ์ข้อความ ข้อความ สมมติเราพิมพ์ข้อความด้วยตัวอักษรสีนี้นะฮะ ด้วยข้อความ อ่า อังสนานิวนะครับ ขนาด ห้าสิบ นะครับ กดตัวนี้เพื่อบันทึก อันนี้ก็จะเก็บ อ่า character เรา แล้วก็ขนาด character ของเรานะครับ ก็คือขนาดฟอนต์ของเรานะครับ ไว้ตลอด สมมุติเวลาใช้แล้วก็พิมพ์เอาข้อความอะไรก็ได้สักข้อความหนึ่งสีอื่นเลยอะ ตอนนี้เป็น ตอนนี้ข้อความเราเป็นสีดำนะครับ เวลาจะแก้ สมมติเราจะเอาเนี้ยเป็นตัวเมนหลักของเรา จะทำให้สีนี้เป็นสีแดง แล้วก็ขนาด ห้าสิบ กดคลิกนี่ก็จะเป็นสีแดงขนาด ห้าสิบ นะครับ อังสนานิวฟอนต์ อังสนานิวสำหรับตัวนี้นะครับ คือ layer layer ในที่นี้ก็คือจะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ artboard เรา artboard ของเราเนี่ยมีกี่ layer ตอนนี้มีหนึ่ง layer นะครับคือของอันนี้ ก็คือของ iPhone เอ็กซ์ เอส ถ้าเราต้องการเพิ่มเราสามารถกดที่ตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้ แล้วก็กด alternate ลากนี้ก็ได้ฮะ นี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือการกดที่เพิ่มเนี่ยครับ เพิ่มนี่แล้วก็เลือกเป็นเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันที่เรากำลังใช้อยู่ ก็จะเพิ่มมาตรงนี้ครับ วิธีลบก็ง่ายๆครับ กดคลิกที่ให้มันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้แล้วก็กด delete ไป ซึ่งการระยะห่างของจากแผ่นนี้ถึงแผ่นนี้ ใช้วิธีคือเขาจะมีเหมือนกิจเนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นระยะห่างที่เท่ากันอะไรเงี้ย ค่อนข้างสะดวกในการออกแบบสำหรับอันนี้คือการปรับแนวนะครับ นี่แนวนอน แล้วก็กลับมาแนวตั้งนะครับ ส่วนนี้คือปลั๊กอินเสริมนะครับ ค่อนข้างจะมีปลั๊กอินหลายตัวเลย เอาไว้โหลดเสริมช่วยในการทำงานได้ง่ายขึ้นคล่องมือขึ้นนะครับ ถ้าชอบตัวไหนก็ลองศึกษาดูแล้วก็โหลดไว้ได้นะครับ มันจะมีประโยชน์มาก อันนี้ก็น่าจะจบในส่วนของหน้าของ design นะครับ ส่วน ส่วนในหน้า design มันยังมีเครื่องมือ อันนี้สมมติวิธีการเลื่อนหน้าอย่างนี้ เลื่อนหน้าอย่างนี้ทำอย่างนี้นะครับ ก็คือกด Space Bar แล้วก็เลื่อนเมาส์ครับ ไปด้านไหนก็ได้ ส่วนถ้าไม่ได้ใช้ตรงนี้ก็กดปิดไปก่อนกันได้ครับยังมีคำสั่งที่อยู่ในคลิกขวาอีกนะครับ สมมติเราคลิกตัวฟอนต์ตัวอักษรเรา มันก็จะมีคำสั่งอื่นๆด้วย ในหน้า Edit เนี่ยมีวิธีการทำหลายอย่างค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเราได้ทำงานแล้ว ทำงานจริงๆแล้วเราจะได้ใช้มันไม่มากก็น้อยครับ อย่างเช่นอ่ะผมวาดรูปวงกลมก่อน รูปหนึ่ง สมมติผมไปได้รูปรูปหนึ่งมา อ่า รูปนี้ เป็นรูปเก้าอี้นะครับ จริงๆมันสามารถทำงี้ได้นะครับ สมมติผมจะให้รูปนี้อยู่ รูปเก้าอี้อยู่ในวงกลมนะครับ นี่ make with sharp ครับ สังเกตนะครับว่ารูปนี้สมมติถ้าเราจะเขยื้อนรูปก็กดคลิกสองครั้งครับ มันก็จะแก้ไขได้ว่าจะให้รูปอยู่ตรงจุดไหนของวงกลม อันนี้ผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ ในหน้านี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆในข้อสงสัยนั้นๆนะครับ สำหรับนี้คือ prototype prototype เอาไว้ทำเหมือนแอนิเมชันนะครับ
ยกตัวอย่าง ไปปรับที่ design ก่อนนะครับ ผมจะทำให้รูปนี้เป็นวงกลม อยู่ประมาณตรงกลาง
โอ้ ปรับความ สมมติผมจะเชื่อมหน้าสองอันนี้ให้มันเป็นแผ่น ทำเป็นเหมือน animate นะครับ วิธีการก็คือกดคลิกที่นี่ก็ได้หรือวัตถุก็ได้นะครับ คลิกวัตถุก็มาเชื่อมวัตถุ หรือเชื่อมหน้านั้นก็ได้ แล้วก็เลือกคำสั่งคำว่า trigger แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ สำหรับ การเชื่อมวัตถุไปหน้านั้นหรือจากวัตถุชิ้นหนึ่งไปที่หน้านั้นหรือไปที่วัตถุด้วยกันเนี่ยมันจะไม่มีคำสั่ง auto นะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มัน มีคำสั่งแบบตั้งเวลาได้ให้กดลบไปก่อนนะครับ แล้วกดมาเลือกนี่ กดนี่ หลายคนอาจจะ หาคำนี้ไม่เจอนะครับ ผมก็เคยประสบมาก่อน ว่าเอ้ย time หายไปไหน แท้จริงแล้วมันต้องเชื่อมหน้าสู่หน้าถึงมันจะมีคำสั่ง time นะครับ อันนี้ผมจะให้เป็นแบบ auto อาจจะตั้ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ ไหม ศูนย์จุดสี่ วิ คำสั่ง action นะครับ ผมจะเอาแบบ auto animation มันจะได้ดูลื่นไหล สำหรับ easy easing easing เนี่ยเป็นการแบบ เหมือน action บางอย่างที่ ผมก็อธิบายไม่ถูก แต่ผมชอบใช้คำนี้ ease in out แล้วก็อันนี้กด play นะครับ นะ ดูทันไหมครับ อีกรอบหนึ่ง กด play เห็นไหม ไม่เห็น เนี่ยครับ โอเค อันนี้จะเป็นภาพที่เราจะเห็นกันนะครับ กด play นะครับ กด play ปึ๊บ อะไรประมาณนี้ครับ แต่ละตัวก็ แสดงผลแตกต่างกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้ Overlay เป็นยังไงวะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันในระยะยาวนะครับว่ามันทำงานยังไง ส่วนในหน้าที่สามคือหน้าแชร์นะครับ เราสามารถแชร์ให้เพื่อนได้ หรือแชร์ลิงก์นี้ให้แก่บุคคลอื่น เพื่อดูว่าเอ้ยงานมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ได้เช่นกันนะครับ วิธีการทำก็กดรับลิงก์นะฮะ แล้วเขาก็จะอัปโหลดข้อมูลไปไว้ที่ cloud แล้วก็ทำให้เราแชร์ข้อมูลได้ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ แล้วในคลิปต่อไปจะทำเกี่ยวอะไรติดตามชมกันนะครับ